สวัสดีครับพี่น้องครับพบพ้อกับช่างโลดครับ คือเก่า หลังจากที่ ไปการ ฝนตกเมื่อคืนนี่เนาะ ไปไต่อึ่งไต่กบ อ่าก็ได้อึ่งมา ได้บ่หลายครับ สี่สาหาโตนี่แหละพอได้ ต้มซั่ว ต้มซั่วฝีมือแม่ยายสอน อืม อืม หอม หอมมะแพร้วเนาะ ฝนต้มซั่ว <coughs> อือหือ มันขึ้นดัง <laughs> อืม ครับอึ่ง บ่ต้องอีหยังมากมายครับพี่น้อง ต้ม ธรรมดา อีสานบ้านเฮานี่แหละ ใส่ เครื่องก็มี ตะไคร้ใบมะกรูด
สอนอยากกินโค้ก
ไม่ใส่หยังอีกแน่
เออไว้มะพริกข้าวโพดหอม
ใส่สมปูสมปุ๋ย
ๆอืมก็ใส่ผักหอม
สอนอยากกินโค้ก
อืม
กบอยู่ใจมีแต่อึ่งเลยแหละเอ้า เนี่ย เอา ดนๆได้กินเท่านึงครับ
ทอง
โอ้
จางด้วย
อืม ปีนี้ฮะก็จะกิน แค่นี้เท่าที่สองเนาะ เท่าแรก เท่าแรกฝนปดตกไม่มาที่แรก ก็ไปใต้ก็ พอได้กินอยู่ตอนนั้นก็ได้ อืมสอนมาคักว่ะ เอาสอนใหม่นะ อันนี้ช้อนกินข้าวอืมอันนี้ช้อนสูตรน้ำ โอ้ เอาพื้นช้อนสูตรน้ำ ขึ้นฮอดอยู่ไต้หวัน ช่างโลดเคยไปทำงานไต้หวันครับตะกี้ ตั้งแต่ อืม ยี่สิบกว่าปีที่แล้ว ไปฮอด ไปฮอดปุ๊บ ล่ามเขาก็สิพาเขาไป แผนกบุคคลเนาะ คันภาษาบ้านเฮาก็ อันเอา ลูกศิษย์ลูกหาไปมอบ ไปมอบไปครอบไปเล่านี่ละ
น้อยมัน ว่าง
อ๋อพนักงาน มาใหม่ครับ ไปเข้าแผนกบุคคล ไปกับล่าม จักเขาเว้าหยังกันนะบ่รู้จักภาษาบัดนี้ไปใหม่เนาะ จงซิงจงซิงจงซิงว่าซั่น จับใจความได้ว่าบัดสุดท้ายเอ้าว่าซั่น เขาเอาถ้วยให้ ถ้วยน่าสิใบส่ำนี้ล่ะ แต่ว่าเป็นถ้วยอัน ถ้วยสแตนเลสนะถ้วย นี่เด้ออาวุธประจำตัวเจ้าว่าซั่น มีถ้วยอันนึง ตะเขียบคู่นึง ตะเขียบก็จะเป็นตะเขียบสแตนเลสเด้อ ตะเขียบสแตนเลสโอ้อันนี้ต้มหมักหอยเด้อครับบ่ได้แกงมื้อนี้ ต้มครีมกิน บ่ได้จูบยาก <laughs> ผู้ใดบ่มีแฮงก็กินได้หอยนี่ <laughs> คลิปก่อนนั่นต้องใส่แฮงจูบหลาย <laughs> ไปมีแฮงหน่อยก็ได้จูบหน่อย <coughs> ตะเกียบคู่นึงอืม อืม แต่ว่าบ่มีซ้อนในบาดนะ ว่า โอ้ยจังไดน้อบาดเนี่ย เอาถ้วยเอาถ้วยหน่อยมาให้นะ เอาถ้วยหน่อยนะ อืม สิกินจังไดบ่มีซ้อน กินข้าว กินข้าว กินแบบบุฟเฟ่ต์นะ ไปตักกินเอาเลยเพิ่นก็สิมี สิมีมีผัดผัก ผัดผักใส่หมู ผัดผักใส่ไก่ มีปลาทอด อาหารไต้หวันเนี่ย สามอย่างครับจังรสจำได้เลย
กลางเอาออก
หมูปลาไก่หมูปลาไก่หมูปลาไก่ บ่ได้กินเนื้อจักเทื่อ เนื้อมันแพงอยู่ไต้หวัน คาดว่า ไต้หวันเป็น เป็นเกาะ เป็นเกาะเนาะ รอบล้อมด้วยทะเล แต่ว่าอาหารทะเลแพง <laughs> เป็นกุ้งเป็นปลาหมึกอาหารทะเลเลยเฮ้ยไม่ได้กินจักเทื่อ อยู่โรงงาน เขา เขาเอาถ้วยให้กินยังไงเจ๊ ตักข้าวตักข้าวใส่จาน จานไม่ได้ล้างนะ จานเป็นจานกระดาษ จานกระดาษสี่เหลี่ยม คือกินเหมือนถันกะลงถังขยะเลยนะไม่ได้ล้าง อ้าว สบายจังหนึ่ง โอ้ เป็นวิธีการที่แบบว่าเออ น่าจะเอามาปรับ ใส่ในบ้านเฮาเนาะ เป็นการเป็นงานโอ้จานกระดาษไปเลย บ่ต้องยาก มาล้างมานั่น ตักให้เขาจานขึ้นมาแล้ว บัดสุดท้ายไม่ได้กินถ้วยที่เขาให้เจ้านี่ ที่เขาแจกเจ้าผู้ละคนนี่คือคืออันสุดท้ายคือไปตักน้ำซุป ตักน้ำซุปไม่กินน้ำซุปแล้วเอาแล้วสิสดจังไดเขาเลยกินให้เบิ่งเอ็ดจังซี่ว่าซั่น อ่าว่าซั่น ไปสดที่แรกโอ้ยเอ็ดเซลเร็วอยู่น้ำซุปนั่น คือ รสชาติเขาสิกินจืดเนาะเจ๊ก
น้ำหลังบาท
คนคนไต้หวันคนจีนเขาสิ เขาสิกินจืดชืด กินจืดชืดแต่ว่าสะอาดสุก น้ำก็ต้มกินสุก อ่าทุกอย่างผัดผักอหย่างมาเนี่ย สุกหมดทุกอย่าง บ่ บ่บ่บ่มีดิบบ่เถาะ เขาสิอันนั้นเด้เขาสิควบคุมการ อ่า อย่างของเฮาเนี่ยนะ ควบคุมการบริโภค การอยู่การกินต้องสะอาดปลอดภัย ต้องสุก อืม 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 โอ้มีแห้งทองอยู่ หกเดือน ไปตรวจโรคทีนึง ผู้ใดบ่ผ่านเขาก็ให้กินยา อืมผู้นั้นผู้นี้เอา ตรวจโรคพ่อนั้นผู้นี้เอาเอายาไป เขาให้กินสุกกินสะอาดบ่ให้กินดิบ การ <coughs> มี
สอนลูกไว้กับเด็ก
น้ำขวด
กินแล้ว ถ้วยเนาะ ถ้วยน้ำซุปเนี่ย ทั้งรถไปเข้าปีที่สอง อยู่ฮอดปีที่สองเนาะอยู่ปีที่สอง จังคุ้นเคยกับรสชาติอาหารเขา แบบเดียวกันเลยกัดใส่ถ้วยกะ ถือถ้วยกินข้าวอิ่มแล้วถือถ้วยไปตักน้ำซุปมา สดคือเขา อ่าสดโกโกตักสองเทื่อสามเทื่อเพิ่นเพิ่นกินแซ่บหลายว่าเถอะไป กินแซ่บหลายถือปีที่สองเพราะว่ารสชาติลิ้นเฮามันสิคุ้นเคยกับอาหารบ้านเขานะรสชาติบ้านเขา
กินที่ละเจ็ดหลาย
น้ำซุปหั่น น้ำซุปบ่มีหยังเลย
ขวดไม่มีอยู่
น้ำซุปนั่นต้มน้ำมาซื่อๆนี่ กับเอ่อเห็น สิแม่นกระดูกนี่ ก็สิเป็นกระดูก กระดูกหมูกระดูกหยังดอกแต่ว่าเห็นหน่อยเดียวนะบ่คือน้ำซุปบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮาไปกินข้าวหมูแดงไปกินอิหยังจังซี่เนาะเขาสิ เขาสิตักน้ำซุปให้แม่นบ่ ตักน้ำซุปให้แล้วก็สิมีกระดูกหมูมาพร้อมบ่ก็สิมีเนื้อ
เอาคุณน้อยขวดไปส่งให้
พอเอาเจาะมานำติดกระดูกมานำอันนั้นหันบ่มีเลย กระดูกล้วนๆร่อนแก๊กแซก กินไปกินมาก็โอ
เขี่ยออกนี่นี่จับข้าง
้ แซ่บเสย
นี่เขี่ยเก็บมันออกก่อนนี่ไปนี่เสียบคอมัน
โอ้ ตัวนี้พอดีคำเลย
ม้วน
อืม
ไข่มีขี้มันอยู่นี่เอากิน ไข่มันนะกินได้บ่ขมชิมมึง ไข่มัน
กินแล้วก็ ถ้วยกับตะเกียบกับล่างไผล่างมัน เก็บอาวุธ <laughs> คันอาวุธไผเฮียก็คือบ่ได้กินเด้อ ตะเกียบบ่มีหยังบ่มีบ่มีให้แล้ว นอกจากว่า นอกจากว่าไปซื้อเอา คือเขาแจก
ให้เธอเดียวเลย
แจกเทื่อเดียวเท่านั้นให้เจ้ารักษาประจำ อันนั้นเลยอาวุธประจำตัวเจ้าเลย อันนี้ก็คือต้องเราไปซื้อเอา <coughs> บาทเนี่ย ก็เสียนั่นเรื่องซ่อนเนี่ยคือว่า ช่างโลด มันบ่คักบ่แล้วนะ ยาหานังเทือมาต้มปลาต้มหยังกินเองบ่มีช้อนก็เลยไปซื้อเอา ซื้อร้านข้างนอกร้าน ร้านไทยนี่แหละสิคล้ายๆกับ คันบ้านเฮากับทุกอย่างยี่สิบบาทจังซี่นะ บรรยากาศประมาณนั้นปั่นจักรยานไปแล้วต้อยลอยต้อยลอยต้อยลอยไป โอ้ล่ะ สองกิโลไปละ ไปร้านค้า โอ้เจ๊กเขาก็เก่งเด้ พอตะเหลียวเห็นหน้าโอ้คนไทยสวัสดีโลดเขารู้จักฮอดคนไทยเจ๊กก็ได้
สอนบ้าง
จักฮอดคนไทย คนไทยคนอินโดคนฟิลิปปินส์ คนเวียดนามเขาหูเนาะ อืม เขาติดมือ ก็บ่ได้ไปเล่นดินละไทยนะ
ย่างไปหน้า
เข้าไปในร้านกันย่างหาเลยแล้ว แผนกเครื่องครัว สอนอยู่ไสเนาะ พอแต่เข้าไปในร้านเห็นคนไทยแตกบึ้มๆอยู่ มีแต่ผู้แสผู้สาว ว่าสิแซวเขา พ่อใหญ่จะมาเอาหยังมาสั่นห่วย เอิ้นเขาพ่อใหญ่ก็เลยบ่กล้าแซวเขาเลย <laughs> แสผู้สาวก็ได้ ไปซื้อซ่อนบัดนี้ ซ่อนไต้หวันสีใหญ่เด้ ก็ ก็สิโฟกัสเรื่องซ่อน ซ่อนไต้หวันสิสิบักใหญ่เป็นพิเศษ หน่อยว่าแล้วกันน้องๆทับพี่พุ่นล่ะมันมันสิใหญ่บานดอก สดแต่ละเทื่อนี่คือ คือพอดีรู้เรื่องเลยนะ บ่ต้องล้ำนะ ซ่อน ซ่อนธรรมดาเนี่ยเขายังมีสองเทื่อสามเทื่อยันบ่ ผู้พะโล้ก็สามเทื่อสี่เทื่อ เออ สดแต่ละคำ อันนั้นเทื่อเดียวรู้เรื่องเลย มันใหญ่นะ มาบ้านว่าสิเอามานำอยู่ดอก เขาเห็นว่าโอ้ยไปซื้อบ้านเฮาบ่อึดบ่อยากครับ เอาซื้อก็ บ่เห็นมี ว่าสิบ่ได้เอามา เขาว่า อุปกรณ์พวกนี้มันขึ้นเครื่องบินบ่ได้ จักเป็นหยัง เป็นไฟส่งไฟแซด กินข้าวน้ำเด้อ
เมื่อแกงมาใหม่ปะ
คือสิแกงแต่เช้าแท้
ไปก่อน
มาพี่ ต้มอึ่งมันน่ะเต็มหม้อ
นาขี้ไร่อยู่เขาไม่เคยกินอึ่ง
โอ้ยของแซ่บเด้อนี่อึ่ง
อันอันนออันนั้นยังบ่ อันข้าวแกงก็แกงมาใหม่เห็นไหม
ผักขยะผักขยะ
หลาย
แวะแวะเอารถฝนตกมันสิบ่โป้งงามที่บ่เอากรรไกรไปตัดเด้อ
หลายโพด
งามแท้เด้
หลายอยู่ดอก แกงใส่หยัง
เมื่อจะบอกเขาไม่บอกว่าสอน
แกงใส่หยัง
เออ เบิ่งก่อน เอาอันนี้เอาแก๊บแก๊บไป อย่าทิ่มเด้อ
โอ้ย
มีดน่ะมีอยู่มันหักสิไปจับตัดจังใดอันนี้เฮามีดแก๊บเขายังเก็บเอาก็ได้อยู่เด้อแสดงก่อน
คือยายทอง
ห่วยเมียกับลูกเนาะ
อ๋อ ช่วงสิอิ่มแหละพี่น้องบ้านนี้เอ้า คลิปนี้พอสำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ไปจังไหน
พอกันคลิปใหม่ ทางโลดพาสิไป สิพาไปกินหยังแน่กะ คอยติดตามส้มกันเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ